สวัสดีค่ะ พบกันที่คอกหมูเหมือนเดิมนะคะ Am farm นะคะ วันนี้มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆ ชาวเลี้ยงหมูนะคะ พูดถึงสถานการณ์วงการหมูณตอนนี้นะคะ ก็สถานการณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ราคาก็ยังไม่ไม่มีท่าทีว่าจะปรับตัวหรือจะดีขึ้นนะคะ มันยังยังทรงทรงในราคาเดิมนะคะ ก็คือสัปดาห์ที่แล้วประกาศอยู่ที่ของภาคใต้นะคะ เอาของภาคใต้ดีกว่าเนาะ เจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ ราคาประกาศ เจ็ดสิบสี่ บาท แต่ราคาจริงนะคะ บางพ่อค้าบางคนมาซื้อแค่ หกสิบ หกสิบสอง เองนะคะ ก็มันแล้วแต่ละพื้นที่นะคะ พูดถึงราคาหมูนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเราขายหมูเนี่ยเราถึงไม่ได้ตามราคาที่สมาคมประกาศ อย่าง อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยประ ประกาศที่ เจ็ดสิบสี่ แต่ราคามาซื้อจริงก็แค่ หกสิบ หกสิบสอง นะคะ ไม่เกิน หกสิบสี่ นะคะ แล้วแต่พ่อค้าแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะที่เราขายได้ไม่ตรงกับราคาที่ประกาศก็เพราะว่า เอ่อ ราคาที่สมาคมประกาศไว้เป็น เป็นราคาแนะนำนะคะ เป็นราคากลางในแต่ละพื้นที่ แนะนำให้ ให้อยู่ที่เท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าราคาตามตลาดจริงๆอ่ะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์กลไกตลาดตามความเป็นจริงณตอนนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าพ่อค้าคนไหนมาจับให้เราด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าพ่อค้ากดเรามากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ เขาไม่ได้บังคับว่าจะต้องซื้อในราคาที่เขาประกาศเท่านั้นเท่านั้นเลยนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับกลไกตลาดและก็พ่อค้า อีกอย่างเวลาเรา เราจะเข้ามาใน ใน ในวงการเลี้ยงหมูเนี่ย ก่อนที่เราจะเข้ามาเราก็น่าจะมีคนที่รู้จักหรือว่ามีเส้นสายพันธมิตรอยู่บ้างนะคะ เผื่อเวลาเราจะซื้อจะขายอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เช็คหลายๆที่หลายๆเจ้านะคะ ได้เช็คราคาด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ เราก็ควรจะมีค่ายมีสังกัดนะคะ เวลาขายเราจะได้ขายได้ง่ายๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเวลา เวลาไม่มีหมูเห็นราคาถูกหน่อย มีเจ้าอื่นมาเสนอให้แพงๆ เราก็ไปขายเขา แต่พอเวลาหมูล้นตลาด เราไม่มีที่ขายเราจะไปขายให้ คนนั้นคนที่เขาซื้อถูกเขาก็ไม่เอาของเราเหมือนกันนะคะ นั่นแหละเขาถึงบอกว่าการหาพันธมิตรไว้ แล้วเอ่อเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าบางทีทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายมันจะต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ค่ะยังไงก็เราชาวคนเลี้ยงหมูนะคะ ยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ก็ติดตามรอลุ้นสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ เอ่อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ